ແມ່ຄ້າໂຄດງາມເລີຍ. ສະບາຍດີ.
ກິນ ตอนเช้าตื่นมานี่คันแม่นเฮา
ໄอ้คนดังปะเนี่ย คนดังสวรรณเขตวะ
กินข้าวแล้ว
มื้อนี้จะพามาลินบุญส่วงเฮือนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต มากับโม <laughs> อู้ทางในคนโคตรหลายเลย บ้านข่อยเอง อันนี้บ้านข่อยเอง ตามทางคนก็หลายแต่ว่า พวกอาหารก็หลาย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลยนะ มีอย่างแซ่บแน่ โอ้เป็นแนวแซ่บไปหิวข้าวอยู่เดี๋ยวกลับมาใหม่อู้มีตรงนั้นพอดีนะอ้าวจะ <laughs> ไม่รู้ภาษาลาวเลย สวรรค์ลูกชิ้นแซ่บอู้ฮานี่คนหลายเอ้ยผู้สาวอ่ะ ผู้สาวมาถ่ายทำเอฟเมื่อกี้เป็น FC ข่อยเมื่อกี้นะข่อยเห็นเขาเจ้าขี่อันนั้นนะเป็นตะมวนอยู่ไหน
ง่ายตัวนี้ตกกระป๋องเดียวเลยได้ตัวนี้
ตามทางคนคนหลายนะตามบุญทรงเรือส่วนหลายมันก็จะมีประเภทแต่ว่าหมักปุ้งหรือว่าปืนยิงกันนะตามทางส่วนหลายก็แบบนี้แหละบ่ว่าสิเป็นบุญบั้งไฟหรือบุญทรงเรือก็จะมีงานบุญแบบนี้แหละโคตรมักหรือว่าเราไปหาซื้อแนวกินเนาะแล้วไปหานั่งบ่บรรยากาศโคตรม่วนเลยอะ
เจ๊เหอ
ส่วนหลายก็มีบูธแบบ
หน้าอยู่บ่
โฆษณาอยู่แถวนี้เต็มเลย
โดย กินเบิ่งดูอยากให้กินนะกล่องละแสนกีบเจ้า
อันนี้แมน
มันกินแล้วมันเบาโตอีหลีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่บ่ได้ฮู้เมื่อยเนาะ
เจเฮิบ อันนี้แมนเจเฮิบ
เมื่อยก็พักผ่อนก็เศร้าแต่เก่านี่เนาะลูกค้าเฮาหลายคนนี่เพิ่นว่าเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อยเมื่อยเมื่อยแล้วพักผ่อนก็บ่เศร้าแต่พอเฮากิน
กาแฟ
โดยซิ
เจเฮิร์บคอฟ
อัน
มได้จ้ะ
ฟี่เข้าไปเนาะมื้อละซองกินตอนเช้า
นี้เป็น ลดความอ้วนบ่ได้
ฮะ
กาแฟหยัง
เมื่อยก็พักผ่อนคราวเดียวเช้า
กาแฟเจเฮิบ
สรรพคุณคือหยัง
เนาะเฮ็ดเวียกได้ปกติมี10 ซองกินได้ 10 มื้อ
ปวดแข้งปวดขาเบาหวานบำรุงสุขภาพทั่วไปเลยเจ้า
ถ้ากินสองคนก็กินได้ก็ 5มื้อ
โดยเดี๋ยวลองซิมเบิ่ง
ได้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 
ลองเบิ่งเจ้า
กาแฟสมุน
อันนี้เป็น
สินค้าขายดีของบริษัทเลยตัวนี้
เจเฮิบ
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 โดยเจเฮิบ
อ๋อ โดยแซ่บแซ่บหลาย
อาจจะอยู่บ้านใด
โดยขอบใจเด้อ
เดี๋ยวมาอุดหนุนเนี่ย
นะแต่โอ้ยสบายดีสหันได้
สบายดี
กินตอนเช้าตื่นมานี่คันแม่นเฮา
ไอ้คนดังปะเนี่ย คนดังสวรรณเขตวะ
กินข้าวแล้วเฮากินก็ได้หรือว่าเฮามากินก่อนกินข้าวก็กินก่อนกินข้าวก็ได้
เออ อยากให้ทุกคนลองมาเบิ่งแขวงข่อยคนโคตรหลาย ส่วนหลายก็จะเป็นคนสวรรณเขตมาท่องเที่ยว ตามทางเสียงไมค์โคตรเสียงเพลงเข้ามาในโคตรดังเลยเพราะว่าที่ได้ยินเสียงไมค์บ่ตอนนี้นะ
มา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 
นี่นะหมกปุ้งเนี่ยคอยอยากลินหมกปุ้งนี่นะเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเบิ่งกระเจ้าสัตว์ ลูกหนึ่ง โอ้ แตกสองเลยวะ โคตรเก่งเลย เข้ามาอย่างเนี่ย รถซิ่ง รถซิ่งเป็นตะมวนที่ไหน ส่วนหลายก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกอาหารแล้วก็ เครื่องกินเครื่องไส้นี่แหละ แล้วก็จะมีบูธสินค้าแบรนด์ต่างๆ จะมาวางไว้อยู่บูธช่วงเฮือ แต่ว่าเมื่อนี้บูธค่อยมาย่างเขาอยาก กินข้าวเว้ย รู้สึกว่าอยากข้าวอ่ะ เดี๋ยวไปหาหมู่ข่อย มีหมู่ข่อยจัดบูธอยู่บูธช่วงเฮืออยู่นี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมู่ข่อย นี่ อ๋อ มีหมากไม้พร้อมไหม มีบ่มีบ่แหละ อันนี้เป็นบูธดัสมิล ดัสมิล หมู่ไข่นี่ มีหมู่ไข่มาจัดบูธอยู่นี่นะเดี๋ยวจะนี่ สบายดี โอ้ ถามแน่
ฮะถามยัง
เฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
ขายของ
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 เอาจะขายจังไดข่อยซื้อ
ฮะ
ข่อยอยากกินเบียร์นี่ขายจังไหนข่อยซื้อ
15 15ฟองไงก็เป็นพิเศษ
อันนี้วะ ติดเหลืองวะ อันนี้ป๋องเท่าไหร่
15
เบียร์ลาวอยู่ประเทศลาวเป็นป๋อง15แต่บ่ฮู้ว่าประเทศอื่นป๋องราคาเท่าไหร่เดี๋ยวข่อยซื้อนำ ลดให้บ่ได้บ่เนี่ย
หัวหน้าบอกมาคำนี้
8,000 ขอบใจหลาย รู้สึกว่าโซนทางนี้บ่ค่อยม่วนเนาะโซนทางหลังเมื่อกี้นี่นะคนหลายกว่า อู้ อันนี้มีควันขึ้นนะ อ๋อ <laughs> เตาไฟเหรอ ส่วนหลายตามห้างก็คล้ายๆคือกันนะ แถวนี้มันบ่มีหยังหลายนะมันเงียบเพียงเลย นี่โดย ขายหยัง
โอ้ลูกวะ
เฟรนช์ฟรายแซ่บอยู่บ่เนี่ย แซ่บ ใส่ซื้อบ่
เอาซอยเบอร์
โดยขายจังไหน
นี่20กับ30
20กับ30,000เอา30,000เลยก็ได้ โดย ນີ້ ໂອ້ ແມ່ຄ້າກໍມີແຕ່ຜູ້ງາມເລີຍ
ຂອບໃຈ
ໂອ້ ເຮັດແບບໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ເຮັດແບບສົດໆຮ້ອນໆເລີຍ.
ໃໝ່ໃຫ້ອ້າຍກໍໄດ້.
ບໍ່ ເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້
ໂດຍ ຕົວນັ້ນກໍຫາກໍອອກຫວ່າງໄດ້ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ເອົາ 30,000 ປັງປີ້ງ ປັງປີ້ງກໍມີອີກ. ແມ່ຄ້າໂຄດງາມເລີຍ. ຮ້ານ ເອົາ ອັນນີ້ມີ ອັນໄຫນເຈົ້າ?
ເອົາປາປຣິກ້າເລີຍ.
ໂດຍ ເອົາປາປຣິກ້າ. ອັນນີ້ມີຮ້ານປະຈຳບໍ່? ຕັ້ງຢູ່ໃສ?
ເປັນອັນອື່ນອ້າຍ.
ອໍ ຫາກະມາຕັ້ງບູດຢູ່ນີ້. ໂອ້
ບອກລາວວ່າ PK ເຮົາຂາຍອອນລາຍ. ແມ່ນ PK ຮ້ານຂາຍອອນລາຍ.
ອໍ ຂາຍອອນລາຍ. ເພິ່ນມີຮ້ານອອນລາຍພ້ອມເວີຍ. ມີຊື່ຮ້ານວ່າຈັ່ງໃດ?
PK ເບເກີຣີ ຕາມ
PK ເບເກີຣີ. ອໍ ນີ້ PK ເບເກີຣີ. ດຽວໄປຕິດຕາມເບິ່ງໄດ້ເດີ້. <laughs> ເອົາຊ່ອງຫວາ ມາ ດຽວເສີດໃຫ້
ຢູທູບບໍ່?
ຢູທູບ ທີ່ຈິງກໍມີທັງຢູທູບ ຕິກຕັອກ ແລ້ວກໍມີ Facebook ເອົາຢູທູບກໍໄດ້.
ຊື່ດຽວກັນໄປເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄດ້ແລ້ວ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນມາຍອງເນສບໍ່ ຫຼືເອີ້ນຫຍັງ?
ຊອສຊີສ.
ຊອສຊີສ. ອັນນີ້ນ້ອງສາວເດ້. ນີ້ ອ່ະ ດຽວຈ່າຍເງິນກ່ອນ. ອັນນີ້ແມ່ນ 30,000. ໂດຍ ຮ້ານປິດຈັກໂມງນີ້?
ປິດເດິກເລີຍ.
ເດິກນີ້ຈັກໂມງ?
ປະມານ 11 ໂມງ.
11 ໂມງເລີຍ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້.
ຂອບໃຈເດີ້.
ໂດຍ ຂອບໃຈ. ໄດ້ຜູ້ຕິດຕາມເພີ່ມອີກໜຶ່ງຄົນ. <laughs> ຮ້ອນ ໂຄດຮ້ອນເລີຍຢູ່ນີ້ນະ. ທີ່ຈິງເຮົາຍ່າງຜ່ານມາແລ້ວເນາະ ທາງນີ້ເນາະ ເຮົາຊິຖ່າຍຊ້ຳອີຫຍັງ? ເຂົາເອີ້ນຂະໜົມຫຍັງແມ່ເຖົ້າ? ຮະ? ເຂົາເອີ້ນຂະໜົມຫຍັງ? ປາກໝໍ້. ອໍ ຂະໜົມປາກໝໍ້. ຂາຍ 10,000 10,000 ເອົາ 10,000 ກໍໄດ້.
ອັນນີ້ແມ່ນຂະໜົມປາກໝໍ້ ອັນນີ້ຂອງຫວຽດຫຼືຂອງລາວ? ຫວຽດນາມ ເປັນ signature ຂອງຫວຽດນາມເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ຕອນຍັງນ້ອຍຂ້ອຍມັກກິນຢູ່ຂະໜົມນີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ ແຕ່ກ່ອນມັນຈະມີລົດຖີບເລາະຂາຍເນາະ ດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ. ອໍ ນີ້ມີໜ້າຮ້ານແທນດຽວນີ້. ໂດຍ 10,000 ແຕ່ກ່ອນແມ່ນ 1,000 2,000 ກໍຂາຍ ແຕ່ກ່ອນນະ ດຽວນີ້ແມ່ນ 10,000 ເລີຍເນາະ. ມີຢູ່ບໍ່ 10,000 ນະ? ມີ 20,000. ໂອ້ ມັນປຶກເລີຍວ່ະ ໃຫ້ໄປ 20,000 ໄດ້ປຶກໜຶ່ງ. ດຽວ ເອົາເລີຍ ໃຫ້ 2,000. <laughs> ດຽວມາລອງຊິມເບິ່ງ. ອັນນີ້ແມ່ນຕອນຍັງນ້ອຍປະມານ ປ.1 ປ.2 ຂ້ອຍເຄີຍກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ລົດຊາດຊິຄືເກົ່າບໍ່. ແຊບຫຼາຍລູກ ແຊບຫຼາຍ. ຊິມເບິ່ງ ຊິມເບິ່ງ. <laughs> ມາເບິ່ງ ອັນນີ້ຫຍັງ ສະຫວັນທ່າດ່ານບໍ່? ບໍ່ເຄີຍລົງມາ. ດຽວຊິພາມາເບິ່ງທາງລຸ່ມນີ້. ໂອ້ ມີບ່ອນນັ່ງເຕັມເລີຍທາງນັ້ນ. ຂ້າງໆນີ້ແມ່ນຈະມີໝາກສະໄລເດີເດັກນ້ອຍບໍ່? ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເຕັມເລີຍ. ອັນນີ້ນະ ເທົ່າໃດເລີຍ? ລາຄາຄົນລະເທົ່າໃດ? ຄັນຢາກຫຼິ້ນນີ້ລາຄາເທົ່າໃດ? 10,000 40,000. ອັນນີ້ໄປຮອດໃສນີ້? ອໍ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຄື່ອງຕັນເຕັມເລີຍເນາະ ໄປກວ້າງບໍ່ໄດ້. ຕັ້ງແຕ່ເປີດນີ້ມາຍັງບໍ່ເຄີຍນັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ເຄີຍນັ່ງໃນບ່ອນນີ້ຈັກເທື່ອເລີຍ. ໂຄດຊິວເລີຍຢູ່ນີ້ນະ ກາງຄືນບັນຍາກາດໂຄດຊິວເລີຍ. ຕາມຫ້າງຈະມີບູດຕ່າງໆ ມີເສື້ອກິລາພວກນີ້ນະ ອອກກຳລັງກາຍ. ອັນນີ້ເດັກນ້ອຍເຂົາຫຼິ້ນຫຍັງກັນ? ເຂົາຫຼິ້ນຫຍັງນີ້? ໂອ້ ຕົກນີ້ຈັ່ງໃດ? ສະບາຍດີ. <laughs> ມ່ວນຫຼາຍ. ຄັນໃຜບໍ່ຢາກນັ່ງໂຕະນັ່ງຕັ່ງກໍມີບ່ອນພື້ນໃຫ້ນັ່ງພ້ອມອີກນະ. <laughs> ກິນເຂົ້າປຽກ ກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະ. ນີ້ເຄື່ອງປັ່ນພວກໄມ້ກໍມີ.
ກຸ້ງດອງນ້ຳປາເວີຍ ຂ້ອຍມັກວ່າມັນມີບ່ອນນັ່ງທາງຂ້າງນີ້ນະ ຄັນວ່າໃຜບໍ່ຢາກນັ່ງໂຕະແບບນີ້ກໍມັນມີທາງຂ້າງໃຫ້ນັ່ງ ຄັກຫຼາຍຄັກຫຼາຍ ອູ້ ບໍ່ຄິດວ່າບ້ານຂ້ອຍຊິມີແບບນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານດົນແລ້ວກໍດົນໆເທື່ອມາເຫັນກໍພັດທະນາຫຼາຍ ສະບາຍດີ ເອົານ້ຳລຳໄຍຈອກໜຶ່ງ ອູ້ ຄືຊິຫວານຄັກ ເຮັດເອງບໍ່ອ້າຍ ໂອ້ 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 ມີແບບນີ້ເລີຍ ໄຮເທັກເລີຍ ປະດິດສ້າງໃໝ່ ໂອ້ໂຫ ມັນ28,000 ໂຄດໄຮເທັກເລີຍ ມີແບບວ່າ ເອົາໄມ້ໄຜ່ເຮັດນະ ແຕ່ກ່ອນມັນຈະເປັນຖົງຢາງ ດຽວນີ້ກໍໜ້າຈະລົດໂລກຮ້ອນໄປໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ຕາມທາງແຖວນີ້
ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ
ສະບາຍດີ
ຜູ້ໃດເອົາອາຈານຕົ້ນໄປເຊື່ອງເນາະບາດນີ້
ຮະ ເອົາເຈົ້າເອົາບໍ່ເນີ້ຍ ອັນນີ້ແມ່ນ ນ້ອງ ข่อยแจก
ຜູ້ ສາວນ້ອຍເອົາ ອາຈານตุ้มໄປ ເຊື່ອງ ເດີ້ບາດນີ້ ເອົາກະ
น้ำฟรีว่ะ เอา
ຢ່າລືມນະພີ່ນ້ອງເດີ້ ມື້ອື່ນວັນທີ 16 ວັນທີ 17 ວ້າຍ ພະລາກັນໄດ້ເນາະ
นี่
ມື້ອື່ນ ວັນທີ 16 17 ພີ່ນ້ອງເອີຍ
อันนี้เป็นน้องข่อย ซื้อหยัง
ເປັນມື້ແຂ່ງ ເຮືອກະວ່າແມ່ນວ່າຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເນາະ
จีจี มีท่อดูดบ่ ท่อดูดบ่มี
ແລ້ວ ຢ່າລືມພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ມາຕ່າງເມືອງຕ່າງ ແຂວງ
ปิดจักโมงนี่นะ ปิดจักโมง
ມາໃຊ້ບໍລິການຟຣີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ບຸດໜວດເຮົາ
ปิดประมาณ 12 โมงหา 1 โมงเดี๋ยวคนไปต่อก่อน
ຢູ່ ຫ້ອງມະເຫ ສັກພີ່ ນ້ອງເອີຍເນາະ
เดี๋ยวขอบใจหลายนะ
ເພິ່ນເລີ່ມເປັນມື້ນີ້
อันนี้แมน
ມື້ນີ້ ກໍໄປໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຳລັບ ພັກຜ່ອນ
ຮ້ານນ້ອງ ข่อยเอง
ກໍໄປໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ
อ่ะถือให้นะ เดี๋ยวชิพาเข้ามาเบิง ลาวเจริญ ลาวสแควร์ แต่ว่า ต่อให้บ่มีบุญเนี่ยก็คนก็หลายอยู่แล้วบ่อยู่บนนี่นะ คนว่าคนก็น่าจะหลายอยู่แล้ว ยิ่งมีบุญนี่คนยิ่งหลายเข้าไปอีก เขาเอิ้นว่าโรงหนังเก่าแม่นบ่ โรงหนังเก่า เออ <laughs> อันนี้แม่นโรงหนังเก่าแขวงสะหวันนะเขต เขาน่าจะรีโนเวทใหม่มาเป็น ลาวเจริญลาวสแควร์ แต่ว่าโซนข้างในนี่มีอย่างไร มีอย่างโซนข้างในนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้างในก่อนมีอย่างไร โอ้มีไฟขึ้นนะฮะนะ สีแบบว่าเปลี่ยนสีหลาย โอ้ แบบว่าเฮาซื้ออาหารจากนี่แหละมานั่งกินจากนี่บ่หรือจังได มีแนวแซ่บๆเลย หอยนางรมอะ มีแนวแซ่บๆเลย โอ้มีเบียร์พร้อมนะ ประเทศลาวขึ้นชื่อเรื่องเบียร์เป็น อันดับต้นเลยนะสำหรับเครื่องดื่มนะ โอ้โซนนี้โคตรซิลเลยนะเป็นสตรีทฟู้ด ประเทศลาว นี่ ไก่ ส่วนหลายกับวัยรุ่น ก็จะมารวมตัวกันอยู่นี่แหละลาวเจริญ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่แน่ใจว่าสิมานั่งบ่เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวว่ามีหยังเป็นตาแซ่บแหน่แถวนี้ บางห้างก็ปิดโตลงหลายเลย บางห้างก็บ่ได้เปิดบางห้างก็เปิด มีห้างตัดผมมีนะพวกนะ อู้อ้อมข้างคนก็โคตรหลายเลยนะ อ้อมข้างเลย โอ้อันนี้ขายยัง <laughs> ขออนุญาตนะ กะแลมพัดเหรอ กะแลมพัดไม่เคยได้ยินว่ะ ขายยัง
โดย
เขาว่าอย่างนี้ เขาเอิ้นว่าอย่าง
กระแลมผาด
กะแลมพัด
โดย
ขายจังไหน
มันมีดอกไส้น้อยกับไส้ใหญ่ไส้เอ็กกับแอล
S กับ L อ่ะอ๋อ เออ S กับ L ว่ะ เดี๋ยวไปรอก่อนเดี๋ยวสิมาซื้อใหม่
โดย
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งห้องน้ำตลาดลาวเจริญ วู้ อันนี้มีสุกี้พร้อมนะอยู่ในนะ เดี๋ยวค่อยมาเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำทรายอยู่นี่ โอ้ย เอาแบบนี้เลยบ่ โอ้ห้องน้ำโคตรดูดีเลย <laughs> อยู่ลาวเจริญนี่นะ เดี๋ยวค่อยขอเหี่ยวก่อน <laughs> เอ้าแต่ว่าบ่มีคนเก็บเงินบ่ มีคนเก็บเงินบ่ ค่าบริการเท่าไหร่เอ่ย 5,000 มีอยู่ 4,000 ได้บ่ ได้บ่ โดย 4,000 ขอบใจเด้อ ค่าบริการของน้ำแมน 5,000 แต่ว่าค่อยมี 4,000 <laughs> คนแรกไป 4,000 แทน เดี๋ยวสิหาเบิ่งว่ามีหยังเป็นตาแซ่บในแถวนี้ เดี๋ยวหาห้าน เป็นตาแซ่บก่อนนะ ว่าจะไปห้านไหนดี เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งทางนี้ก่อน บาร์บีคิวนี่ขายไม้เท่าไหร่
ໄມ້ 7,000 ສາມໄມ້ 20 ມີງົວ ປາໝຶກ ໝູ ໄກ່ ໂອນໄດ້ກໍໄດ້ເຈົ້າ.
สามไม้ 20,000
ໂດຍ.
เอาสามไม้ก็ได้ เอารวมเอามีอย่างเดียว
ງົວ ປາໝຶກ ໝູ ໄກ່.
งัวไก่ หมูอ่ะงัวไก่หมูก็ได้ เอาสามไม้
ໃສ່ຈານບໍ່?
ใส่นี่นะไปเลย เดี๋ยวขอจ่ายก่อน โดยเข้าใจหลายเด้อนัก <laughs> ได้อันนี้เป็นบาร์บีคิวมาสามไม้ 20,000 เป็นตาแซ่บหลาย เดี๋ยวเข้าไปหาหมูค่อยก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกลางคืนนะคนก็เริ่มเงียบแล้ว ตามโต๊ะก็มีโต๊ะวางอยู่ แต่ว่าอาหารค่อยก็ยังเหลือบ่หลาย ก็เลยว่าต้องอยู่เด็กแน่นอยนึงค่อยได้ไปซื้อ อันเป็นบาร์บีคิวสามไม้ 20,000มาให้กิน เคลียร์โต๊ะเลย อันนี้ข่อยบู้ว่าน้ำหยังนะแต่ว่าข่อยบ่กล้ากินหลาย เขาเมาเขาจะว่าข่อยบ่กล้ากินเมาหลายนะ อันนี้บาร์บีคิวสามไม้ 20,000 เดี๋ยวข่อยลองเบิ่งครับ <laughs> คำทวิตเป็นมักเล่นไว้ที่สองไม่ออกแตง เดี๋ยวคำนี้เบิ่งเป็นไก่ซอสแล้วมันเข้มข้นหลาย เข้มข้นแล้วก็แซ่บอยู่ แต่ว่าโคตรเผ็ดเลย เผ็ดอยู่ป่ะรู้สึกว่าเผ็ดเนาะโคตรเผ็ดเลย แต่ผมแน่ใจว่าอันลาวเจริญเนี่ยเขาปิดกันจังโมงวะ 11 โมง 2 โมงยังอยู่ป่ะ
12 โมง
12 โมงว่ะ
เที่ยงคืน
น่าจะประมาณ 12 โมงหรือว่าก็ประมาณ 6 ทุ่มเนาะ 6 ทุ่มประเทศไทย แต่ว่า 12 โมงประเทศลาวเดี๋ยว
แล้วเลยนะ
เอาไปเลยเว้นบอกกันอีกนะนี่ล่ะยินยินในซอมาซิมมาก่อน ไปใส่ซิมมาก่อน
นบนบก่อนนะแม่
เออซิมก่อนแม่
ในอันเบอร์สอง
บัวฮะ
ซิมได้บ่ครับ
ได้ได้ซิมเลยซิมเลย
หวานบ่น้อเรา
ไปไหนนะ
มาแต่ยังเหรอ
เมื่อวานอยู่ที่บริษัทอยู่
แม่เนาะ
เฮ็ดโปรเจกต์เฮ็ดโปรเจกต์ก็เลยว่ามารีน้ำบ่ได้
มื้อวันศุกร์เนาะเขาหันเบียร์
นะ
เอาบ่แก้บ่
อันไหน
เข้าสองหันนั่นแหละแก้บ่
มักผู้สาวของหล่อมาเว้ย
เด้อขอสิพาเขาต้องรอวันศุกร์บ่
เดี๋ยวสิพาเขามากิน
ได้ได้ได้วันศุกร์เนาะ
เดี๋ยวก็ไปใส่นะสิพาเขาไปใส่ พากันไปใส่ เมื่ออะไรบ่เลย
แม่นๆมารอโดนเราย่างชุดแล้ว
โอ้ย ว่ามื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้าเจอกันใหม่
เจอกัน
ไปแก้มือ
วันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้ว
เออ อันนี้เป็น หมู่มะลินำก็เลย ย่างผ่านก็เลยว่าชวนมานั่ง จิบน้ำหวานมวนเต้าหรือน้ำหวานเด้อพอพิษซื่อๆอันนี้น้ำหวาน